สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนกลับมาพบกับคุณครูต้อมในห้องเรียนออนไลน์วิชาวิทยาการคำนวณกันนะครับคลิปนี้เราอยู่กันหน่วยที่ 3 เรื่องการค้นหาข้อมูลครับ สำหรับเนื้อหาที่นักเรียนจะได้เรียนรู้กันนะครับนั่นก็คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและความรู้บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันสิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบนั่นก็คือตัวชี้วัดครับสำหรับตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ว 4.2 ป 3/3 ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์อย่างไรบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับอินเทอร์เน็ตนะครับมีประโยชน์คือสามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นได้ทั่วโลกเลยครับแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ ต่อไปยังสามารถที่จะค้นหาข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็วเปรียบเสมือนกับเราเนี่ยอยู่ในห้องสมุดที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะสืบค้นข้อมูลได้ทั่วทุกมุมโลกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรมีความเคลื่อนไหวอย่างไรอยู่ส่วนใดของโลกนะครับเราก็สามารถที่จะทันต่อเหตุการณ์ด้วยการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะเรายังสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับโดยใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับในการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นห้องสนทนาหรือที่เรียกว่า chat room นะครับหรือบนกระดานข่าวนะครับ ในเรื่องที่เราสนใจนะครับเราก็สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้บนโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าออนไลน์การซื้อสินค้าออนไลน์นะครับแล้วก็การใช้บริการต่างๆบนโลกออนไลน์ยกตัวอย่างเช่นการชำระเงินนะครับผ่าน แอปพลิเคชันนะครับของธนาคารซึ่งเราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ การชำระบัตรเครดิตหรือการหักบัญชีธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงการส่งจดหมายนะครับ เป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกว่าอีเมลนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าบริการในการรับส่งแล้วก็มีความไวหรือมีความเร็วในการรับและการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับสามารถส่งไปได้ทั่วทุกมุมโลกนะครับแล้วก็เร็วทันใจอีกต่างหากนะครับนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะสืบค้นสืบหาแล้วก็ ใช้บริการไม่ว่าจะเป็นนิตยสารหนังสือพิมพ์บทความหรือเรื่องราวต่างๆนะครับที่มีอยู่บนชั้นหนังสือออนไลน์ด้วยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในรูปแบบ paper หรือกระดาษอีกแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับการให้บริการบนโลกอินเทอร์เน็ตหรือบนโลกออนไลน์นะครับก็จะมีมากมายนะครับคือเป็น สิ่งที่ให้ความบันเทิงนั่นก็คือ การที่เราชมภาพยนตร์นะครับเล่นเกมฟังเพลงดูหนังนะครับหรือการดาวน์โหลดไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเสียงนะครับเราก็สามารถใช้บนโลกอินเทอร์เน็ตได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เรามาดูว่า เป็นอย่างไรนะครับเริ่มตั้งแต่ในยุคแรกๆเนี่ยนะครับคอมพิวเตอร์จะทำงานเฉพาะเครื่องนั่นก็คือเป็นแบบ standalone นั่นเองนะครับจะไม่มีการเชื่อมต่อบนโลกอินเทอร์เน็ตหรือบนโลกออนไลน์แต่ด้วยในปัจจุบันนะครับวิวัฒนาการของเครือข่ายนะครับการติดต่อสื่อสารนะครับมีวิวัฒนาการหรือพัฒนาการที่ ทันต่อ ยุคปัจจุบันนะครับนั่นก็คือยุคของเทคโนโลยีทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อสื่อสารกันได้นะครับเมื่อมีคอมพิวเตอร์จำนวนมากยิ่งขึ้นการเชื่อมต่อสื่อสารก็ยิ่งมีมากขึ้นจนทำให้เป็นเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ครอบคลุมไปทั่วโลกนะดังนั้นเราจะเรียก เจ้าตัวนี้ว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ซึ่ง เมื่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับมีขนาดใหญ่และมีโปรแกรมให้บริการต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากเช่นโปรแกรมสำหรับสื่อสารข้อมูลโปรแกรมสำหรับการค้นหาข้อมูลและบริการต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้การติดต่อสื่อสารของเราเนี่ยสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถเป็นแหล่งข้อมูลที่ช่วยงานต่างๆและหรือเป็นตัวช่วยในการ ทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในปัจจุบันนะครับมีข้อมูลข่าวสารที่เก็บเอาไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับมากมายเลยนะครับไม่ว่าเราจะอยากได้ข้อมูลอะไรเราก็แค่สืบค้นนะครับก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่เราต้องการนะครับซึ่งมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ด้วยนะครับดังนั้นในสมัยก่อนในการทำงานเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง มีการเขียนบันทึกหรือจดจำข้อมูลนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับสามารถสืบค้นหาข้อมูลได้ทันทีนะครับ ดังนั้นข้อมูลต่างๆนะครับที่เก็บอยู่ในอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของเว็บเพจนะครับเว็บไซต์นะวิธีการอ่านข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับเราจะใช้โปรแกรมนะครับที่ อำนวยความสะดวกในการ สืบค้นหรือเปิด หาข้อมูลหรือเปิดเข้าใช้ข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนั่นก็คือ เราจะเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองซึ่งจะเป็นโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันสำหรับอ่านข้อมูลเอกสารบนเว็บนั่นเองนะครับ ทีนี้หน้าตาของเว็บเบราว์เซอร์นะครับที่เรารู้จักและนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับก็จะมี Internet Explorer นะครับ Google Chrome นะครับ Firefox แล้วก็ยังมีตัวเบราว์เซอร์ตัวอื่นๆหรือจากค่ายอื่นๆนะครับ ที่นิยมใช้ในปัจจุบันอีก หลายตัวด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น ใน รูปแบบของสมาร์ทโฟนนะครับของค่าย iOS นะครับก็จะเป็น Safari นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์อีกเว็บหนึ่งซึ่ง ให้บริการบนสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเพียงอย่างเดียวที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วสามารถสืบค้นหาข้อมูลบนเว็บได้นะครับ ในสมาร์ทโฟนที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เราก็สามารถสืบค้นหาข้อมูลได้เช่นกัน โดยใช้บริการเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โดยเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะมีทั้ง Chrome เอยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น iOS นะครับก็จะเป็น Safari เอยสามารถใช้บริการได้เช่นเดียวกันครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการสืบค้นนะครับ โดยวิธีการ Search Engine นะครับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับมี World Wide Web นะครับ นั่นก็คือตัวย่อที่เรารู้จักกันก็คือ www แล้วก็ dot แล้วก็ตามด้วยชื่อของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ตามด้วย สังกัดหรือองค์กรที่ให้บริการนะครับ ด้านหลังสุดถ้าเป็น th นะครับ ก็จะมาจาก ประเทศไทยนั่นเองเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการซึ่งเครือข่ายนะครับจะอยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการบริการเชื่อมโยงข้อมูลเข้าด้วยกัน ซึ่ง นะครับการเข้าถึงข้อมูลในแต่ละที่แต่ละแห่งนะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปยัง โฮมเพจนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อ เว็บเพจต่างๆนะครับ เพื่อให้บริการเกี่ยวกับทางด้านข้อมูลนะครับ ข่าวสารต่างๆ ที่เราต้องการนั่นเอง ซึ่งการเข้าถึงแหล่งข้อมูลหรือโฮมเพจอาจจะทำด้วยได้ด้วยวิธีการพิมพ์ชื่อของเว็บเพจโฮมเพจเข้าไปโดยตรงนะครับใน URL นะครับในหน้าของการใช้บริการของเจ้าตัว เว็บเบราว์เซอร์ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เวลาเราคลิกเข้าไปมันก็จะมี URL หรือที่อยู่ พื้นที่ที่เอาไว้สำหรับป้อนที่อยู่ของเว็บไซต์นั่นเองนะครับอ่ะ ทีนี้ หลังจากนั้นนะครับ วิธีการสืบค้นนะวิธีการสืบค้นในกรณีที่เราไม่ทราบชื่อเว็บไซต์ ชื่อเว็บเพจนะครับ เราใช้วิธีการสืบค้นโดยใช้วิธีการ Search Engine โดยเราจะต้องมีเว็บไซต์ที่ให้บริการในการ Search Engine ในปัจจุบันที่เรารู้จักกันนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ google.com หรือในประเทศไทยจะเป็น google.co.th นั่นเองนะครับ ซึ่ง Google เนี่ยจะให้บริการเกี่ยวกับการสืบค้นหาข้อมูลที่เราต้องการนะครับอ่ะ ทีนี้เจ้าตัว Google Doodle นะครับคืออะไร เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น ตัวเสริมนะครับที่ใช้ในการปรับเปลี่ยนโลโก้ของ Google ชั่วคราว ในกรณีที่มีงานเฉลิมฉลองต่างๆ หรือเทศกาลต่างๆ หรืองานวันคล้ายวันเกิดของบุคคลสำคัญนะครับ Google ก็จะมีการออกแบบเจ้าโลโก้เนี่ยชั่วคราวจะเรียกว่า Google Doodle นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการสืบค้นนะครับโดยการ Search Engine นะครับนั่นก็คือเราต้องมี keyword หรือคำในการค้นหานะครับคำที่ใช้ในการ สืบค้นนะครับลงไปนะหลังจากนั้นเราก็กดแป้น Enter นะครับแล้วก็เราจะได้ข้อมูลที่เราต้องการหลังจากนั้นเราจะมาทำการเลือกนะครับข้อมูลที่เราต้องการหรือใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดโดยอันดับแรกเลยครับนักเรียนจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ google.com หรือเว็บไซต์ google.co.th ก่อนนะครับแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างเหมือนในหน้าสไลด์ที่ครูให้นะครับแล้วก็จะมีช่องในการ Search Engine มานะครับ นักเรียนก็ไปป้อนยกตัวอย่างเช่นครูต้องการ ค้นหาคำว่าวัสดุ นักเรียนก็ป้อนคำว่าวัสดุนะครับมันก็จะมีสิ่งที่เคยสืบค้นหรือมีผู้สืบค้น keyword ใกล้เคียงกับที่เราสืบค้นเนี่ยขึ้นมาให้เราเลือกนะครับเราก็เลือก keyword หรือคำสืบค้นที่เราต้องการแล้วกด enter นะครับเมื่อเรากด enter เนาะ ก็จะได้ดังภาพนะครับก็จะขึ้นมาเป็น เว็บไซต์นะครับที่มี เนื้อหาหรือคำสั้นๆนะครับหรือคำค้นหา keyword ที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมี ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับเป็นเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้เราเลือกดังภาพที่นักเรียนเห็นเลยครับ ในการค้นหาเนี่ยนะครับเราสามารถสืบค้นได้เป็นข้อมูลข้อความเป็นรูปเป็นวิดีโอข่าวสารนะครับ แม้กระทั่งการสืบค้นหาแผนที่ก็สามารถสืบค้นได้โดยการใส่ keyword หรือคำค้นหาที่ต้องการค้นหาสถานที่นะครับก็จะขึ้นเป็นแผนที่มาให้เช่นกันนะครับ ตัวอย่าง ในการสืบค้นรูปนะครับเมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปวัสดุทนความร้อน ก็จะขึ้นรูปภาพที่เป็นวัสดุทนความร้อนหรือ รูปภาพที่เกี่ยวข้องกับคำสืบค้นขึ้นมาให้นะครับ นักเรียนก็สามารถเลือกรูปภาพได้เลยนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่2ถ้าหากครูเนี่ยต้องการที่จะสืบค้นคำว่าแรง แรงอะไรไม่รู้แหละแต่ต้องการสืบค้นคำว่าแรงนะครับเราก็เข้าไปใน google.co.th หรือ google.com เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีช่องนะ ในการ Search Engine นะครับให้นักเรียน นักเรียนก็ เอา cursor ไปวางไว้นะครับในพื้นที่ในการสืบค้นนะครับแล้วก็พิมพ์ keyword หรือคำค้นหาในกรณีนี้ครูยกตัวอย่างนะครับก็คือแรงครูก็พิมพ์คำว่าแรงเข้าไปแล้วกด enter ก็จะมี นะครับ ข้อมูลนะครับตามที่เราสืบค้นหรือใกล้เคียงกับที่เราสืบค้นมาให้นักเรียนได้เลือกกันนะครับว่านักเรียนต้องการจากเว็บไซต์ไหนนะครับขึ้นมาให้ มากมายเลยนะครับตามที่มี อยู่บน อินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้ เมื่อนักเรียนต้องการที่จะสืบค้นในกรณีที่ เพิ่มเข้าไปแรงและการเคลื่อนที่ เป็นความรู้ในระดับชั้นป.3 นะครับนักเรียนก็ใส่ keyword ที่จำกัดมีความจำกัดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้การค้นหาเนี่ยนะครับมีความ กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนก็ใส่ไปพิมพ์เข้าไปครับแรงและการเคลื่อนที่ป.3 ข้อมูลที่ขึ้นมาก็จะมาทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข้อความ ตัวอักษรนะครับภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นรูปแบบวิดีโอนะครับขึ้นมาให้เราเลือกแต่ถ้านักเรียนต้องการเป็นวิดีโอเลยนะครับนักเรียนก็ สามารถที่จะ คลิกนะครับตรงคำว่าวิดีโอถ้านักเรียนต้องการภาพนิ่งก็คลิกที่รูปนะครับก็จะขึ้นในสิ่งที่นักเรียนต้องการภายใต้ keyword หรือคำค้นหาที่เราใส่ลงไปนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูว่าความรู้บนอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นอย่างไรนักเรียนครับในชีวิตประจำวันของเราสามารถสืบค้นบนอินเทอร์เน็ต ได้หมดเลยนะครับหรือความรู้หรือสิ่งที่เราสนใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะสืบค้นได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่นนักเรียนต้องการ ทราบสภาพอากาศในวันนี้นักเรียนก็พิมพ์ว่าสภาพอากาศ ถ้านักเรียนต้องการทำอาหารแล้วหาข้อมูลนะครับในการทำอาหารหรือ วิดีโอในการทำอาหารนักเรียนก็ไป สืบค้นนะครับวิธีการทำอาหารหรือใส่ชื่อเลยว่าวิธีการทำอาหารประเภทไหนอย่างไรนะครับนักเรียนก็จะได้ข้อมูลวิธีการทำอาหารที่นักเรียนสนใจหรือแม้กระทั่งนักเรียนต้องการประดิษฐ์ของเล่นเองนักเรียนก็สามารถสืบค้นว่ามีของเล่นอะไรที่นักเรียนสนใจนักเรียนก็ใช้คำสืบค้นนั้นนะครับไปสืบค้นใน Google ได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูว่า ความรู้บนอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นอย่างไรข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับมีผู้สร้างไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของข้อความภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับมีหมดเลยนะครับหลังจากนั้นนะเราสามารถใช้เครือข่ายนี้นะครับเป็นเครื่องมือในการศึกษาหาความรู้ประกอบการเรียนหรือประกอบ การที่เราสนใจนะครับหรือศึกษาในเรื่องที่เราสนใจได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับเมื่อสืบค้นข้อมูลมาแล้วการเลือกข้อมูลมาใช้ควรพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วยนะครับนั่นก็คือดูว่าเว็บไซต์ที่เรานำมามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนกับข้อมูลที่เราต้องการนั่นเองนะครับและตรวจสอบด้วยว่าข้อมูลนั้นเป็นปัจจุบันหรือไม่ให้ดูวันที่ในการลงหรืออัปเดตนะครับว่าเป็น วันเดือนปีปัจจุบันหรือ มีการอัปเดตเป็นปัจจุบันหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลานะครับเพราะว่าข้อมูล บางข้อมูลนะครับสามารถที่จะอัปเดตหรือมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในปัจจุบันด้วยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับบางครั้งอาจจะพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสมดังนั้นหาก นักเรียนไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจในเนื้อหาหรือข้อมูลที่นักเรียนสืบค้นมาให้ปรึกษา ผู้ที่มีความรู้อาจจะเป็นคุณครูนะครับหรือผู้ปกครองหรือผู้ที่มีความอาวุโสกว่านักเรียนและสามารถให้คำตอบนักเรียนได้นะครับนักเรียนควรปรึกษาก่อนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องการค้นหาข้อมูลหากนักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปศึกษาได้จากต้นคลิปนะครับแล้วเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำกันนะครับนักเรียนเปิดหนังสือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นป.3 นะครับไปในหน้า 96 นะครับแล้วทำข้อที่4นะครับทำข้อที่4หลังจากนั้นเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้ชัดเจนแล้วถ่ายภาพส่งมาในไลน์กลุ่ม ในอัลบั้มวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับครูมีเนื้อหาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันเพียงเท่านี้ ในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้นดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือ บ่อยๆนะครับหรือทำความสะอาดร่างกายบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ